ได้ตามตากล้อง
อ่ะเดินเข้าไปเลยครับอาจารย์
นี่นะครับเราก็จะมาต่อก็ใช้ความรู้เดิมครับความรู้ที่เราประกอบ นะครับ แต่มันย้อนทาง ใส่ทางนี้ เดี๋ยวจะได้เห็น
อืมโอเค
ได้ไหม
โอเค
จับตรงนี้เลยลูก โอเคนะครับ เราก็เอา ชุดโชคนี้ครับที่ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาประกอบกับชุดนี้ เอาไขควงตัวที่เสียครับ
ชอบนะผ้าใบ เดี๋ยวคอ
ค้อนมาต่อ
ดูคอ
ค้อนต่อครับ
ระวัง
อีกนิดนึงครับ อีกนิดนึงครับเดี๋ยว โอเคได้แล้ว เอาประแจเบอร์14มานะครับ นะครับ เราก็จะประกอบตัวนี้เข้าไป ครับ ประคองนิดหนึ่งนะครับ สังเกตเราใส่เข้าไปนะครับ ปึ๊บ มันจะยุบลงไป นะ เราก็จะเอากิ๊บ นะครับสวมเข้าไป กดลงไป โอเคนะครับ จากนั้นเราก็จะใช้เหล็กแหลม โดยการใส่ข้างไปเข้าไปข้างนึงก่อน นะแล้วกดอีกข้างนึงเพื่อให้เข้าไป แล้วก็ค่อยคลายออกมา ก็อยู่ได้นะครับ คำถามคือเอออาจารย์ครับแล้วถ้าผมไม่มีเครื่องมือตัวเนี้ย แต่อาจารย์อยากจะบอกว่า อาจารย์จะมีเรียนต่อไปเดี๋ยวอาจารย์จะบอกว่าไอ้เครื่องมือตัวนี้มันไม่ได้ทำงานได้แค่อันเดียว มันทำได้หลายอย่าง แล้วถ้ามันไป adapt หรือปรับปรุงนิดหน่อยเนี่ยมันจะทำได้อีกหลายงานเลยไม่ว่าจะเป็นแผงคอ ชุดคลัตช์ ตัดโซ่ อยู่ในตัวเดียวกันได้ นะครับซึ่งมันดีนะครับถามว่าแล้วถ้าไม่มีเครื่องมือนี้ใช้ได้ไหมได้ใช้ไขควงดันก็ได้นะครับแต่ว่าหนึ่งถ้าเกิดเป็นผู้หญิง ใช่ไหมสองเป็นผู้ชายก็จริง แต่ถ้าเกิดไปเจอรถที่มันแบบ น้ำเข้าสนิมจับอะไรพวกเนี้ย มันก็อาจจะทำให้เราเนี่ย มีโอกาสที่จะผิดพลาดในเรื่องของเวลาทำงานได้ยกตัวอย่างเช่นเราบอกลูกค้าว่าเดี๋ยวครึ่งวันมาเอาเนาะ ปรากฏว่าโอ้โหเราเอาไม่ออก มันแน่นเลย แต่ถ้ามีตัวนี้เนี่ยแน่นอนละมันควบคุมเวลาได้แน่นอนว่ามันไม่พลาดนะครับงั้นก็ ให้ดูเป็นไอเดียไว้เผื่อเอาไปใช้นะไปประยุกต์ทำได้เพิ่มนะครับอันนี้มันทำได้หลายอย่างทำได้ทั้งสปริงโช้คตัดโซ่ ชุดคลัตช์ทำโช้คอัดบูทโช้คหลัง นะครับซึ่งเดี๋ยว เรียนไปเดี๋ยวอาจารย์จะ สอนไปเรื่อยๆนะครับว่ามันทำคุ้มไหมนะครับถ้าเราเป็นช่างอยู่แล้วเนี่ยเราคงทำไม่ยากเครื่องมือพวกนี้นะครับคลายออก อ่ะจับโช้คไว้ครับหนึ่งคน ครับ นะครับ เราก็จะคลายออกครับจับโช้คไว้ จริงๆเราน่าจะถอดตอนที่เรายังใส่ประแจ
จับไปนิด
นะครับ
แต่คง
งั้นเราก็ต้องครับจับตรงนี้อีกทีนึง เมื่อกี้รีบไปหน่อย ไม่ใช่เข้าไปอีก จับไว้ครับ จับ นะครับ นี้อาจารย์ก็จะทำให้ดูว่าในกรณีที่ เราไม่มี นะครับเราก็ต้องใช้วิธีการนะครับซึ่งมีความเสี่ยง ซึ่งมีความเสี่ยง นะครับ เราก็จะใช้ผ้าจับไว้ นะครับไม่แนะนำให้จับที่แกนโชคนะครับเพราะแกนโชคอาจจะเป็นรอยนะครับจับที่หูเนี่ย นะครับ การจับที่หูนี้ก็เหมือนเดิมครับเหมือนตอนถอดต้องระมัดระวังว่าปากกาไม่ไปบีบส่วนที่เป็น กระบอก เอาให้แน่นนะครับ ให้ก้มมานิดหนึ่ง จากนั้นก็ใช้ไขควงนะครับ ใช่ไหม สังเกตนะครับเวลาเราจะกดเนี่ยเราพยายามใช้น้ำหนักตัวเรากดลงไป โอเคไหมครับจากนั้นเราก็ใช้เขี่ยออก ซึ่งไอ้พวกนี้มันก็ต้องใช้ความชำนาญในการทำถ้าเราไม่เคยทำมาเนี่ยอย่างเนี้ยทำ ก็จะต้องใช้แรงมากนะครับ แต่พอเรากดตรงนี้ปั๊บแล้วมือที่เราจะเขี่ยล่ะใช่ไหมฮะก็จะลำบากนิดนึง งั้นถ้าเป็นไปได้เครื่องมือตัวนี้ก็ ดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับไปใช้นะครับลองทำดู นะครับ อันนี้ก็ ยังไม่เสร็จสิ้นนะครับกระบวนการนะครับเพราะอะไรครับเพราะตัวข้างล่างเนี่ยมันอาจจะยังไม่แน่นนะครับเราก็ไปหยิบ ไปใจบล็อกมา บล็อกหกเหลี่ยมนี้นะครับขันให้แน่นอีกครั้งเชิญครับ เป็นบล็อกที่เป็นบล็อกเดือยหกเหลี่ยม มีเดือยอยู่แล้วครับเอามาเลยครับ ครับ ก็ล็อกแน่นอีกทีนึงนะครับ ในกรณีนี้ไม่ต้องแน่นมากนะครับเพราะเดี๋ยวรุ่นถัดไปถอดยาก แต่จริงๆคือเราจริงๆถ้าเราหมุนแน่นไปก็มีประโยชน์ครับมันจะหมุนตาม นะครับแต่ตอนที่เราขันตรงนั้นเราก็แน่นระดับหนึ่งแล้ว นะครับ อันนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการเปลี่ยนอุปกรณ์ภายใน โชคอัพ นะครับซึ่งก็ กระบวนการต่อจากนี้ก็เป็นงานที่เราเรียนไปก่อนแล้วคืออะไรครับการเปลี่ยนโชคอัพทั้งอัน มีคำถามไหมครับ ก็กลับมาถามว่าเอออาจารย์รู้แล้วล่ะยังเหลืออีกอันนึงนะโทษทีต้องใส่ยางกันฝุ่น มีคำถามว่าอาจารย์ครับแล้ว สมมุติว่าโอเค อาจารย์บอกว่าต้องเปลี่ยนภายในก็คือแกนโช้คมันคดหรือเป็นรอยสึกหรอเป็นรอยลึกซึ่งอาจารย์พูดไปแล้วเมื่อวานนะครับ คำถามว่า แล้วเกิดไม่เป็นมันไม่เป็นรอยอ่ะมันยังดีอยู่เนี่ยแล้วจะเปลี่ยนไหม เปลี่ยนไหมคำถามคือ ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยไม่เปลี่ยนหรอกถ้ายังขี่ได้ก็ขี่ไปถึงแม้กระทั่งน้ำมันโช้ครั่วแล้วมันยังไม่เปลี่ยนเลย แต่ถามว่าถ้าเกิดว่ามันยังดีอยู่แต่เราอยากจะทำให้มันถูกต้องตาม เวลาในการใช้งานเนี่ย หรืออาจจะต้องมาเปลี่ยนน้ำมันโช้คซึ่งมันอาจจะหมดสภาพไปตามอายุการใช้งานหรือว่ามันอาจจะ มีการรั่วซึมเล็กๆน้อยๆแต่มันไม่ได้เยอะ นะ เราควรจะเปลี่ยนเมื่อไหร่ดูแลเมื่อไหร่ก็ประมาณ1ปีครับ นะ1 ปี หรือประมาณ 12,000 กิโล นะครับเพราะรถเราวิ่งประมาณ 1,000 กิโลต่อเดือนประมาณนะฮะ แต่ถ้ารถเราขับวินอย่างเงี้ยมันก็ต้องเร็วหน่อยนะครับ นะ เวลาเสร็จแล้วนะครับเราก็จะไปประกอบกับรถนะก่อนจะไปประกอบกับรถเราก็ลองกดดูก่อน กดแบบที่อาจารย์กดนี่แหละ เด้งๆดูแล้วลองดูว่ามีคราบน้ำมันซึมออกมาไหม ถ้าคราบน้ำมันซึมออกมาก็จบ ก็คือ ไม่ได้ เกิดจากอะไรครับไม่ได้เกิดจากการที่ว่าอ๋อตอนที่เราเห็นกระบอกโช้คแกนโช้คเนี่ยเป็นรอย แต่เรา อยากประหยัดให้ลูกค้า เราบอกเดี๋ยวลองเปลี่ยนซีลดูก่อน แล้วก็แกนโช้คเนี่ยลองถูกระดาษทรายดูก่อน แต่ถูแล้ว ใส่ ซีลโช้คใหม่แล้วก็ยังไม่ได้แสดงว่าที่เราวินิจฉัยไปเมื่อกี้มันไม่ได้ จำเป็นต้องเปลี่ยนแกนโช้ค นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนไปแล้ว โอเค ก็ ใช้ได้ แล้วพอเราไปประกอบในรถเราก็จะไปกดที่รถอีกทีหนึ่ง บีบเบรกแล้วกดเหมือนที่ ทำเมื่อวานนะครับกดดูว่ามีน้ำมันโช้ค รั่วซึมออกมาไหม นะครับและอย่าลืมตรวจข้างล่างนี้ด้วยนะครับน้ำมันโช้คหยดไหม งั้นเช่นกันครับถ้าลูกค้าบอกว่า เนี่ยน้ำมันโช้คเนี่ยหายนะแต่ไม่ได้หายด้านบนไม่มีรอยซึมข้างบนแต่ว่าลูกค้าบอกว่ามีน้ำมันหยดอยู่ข้างล่างบริเวณหน้ารถ เนี่ยผมบอกเลยครับคือแหวนทองแดงที่อยู่เนี่ยอาจจะหาย ช่างร้านเก่าประกอบมาไม่ครบ นะครับ นะหรือว่าขันไม่แน่น น้ำมันโช้คมันจึงซึม งั้นปัญหานี้ไม่ได้อยู่ที่ซีลแต่อยู่ที่ น็อตหรือแหวน แต่ถ้าเป็นน็อตหรือแหวนเราก็อาจจะเปลี่ยนแค่น็อตกับแหวนแต่มันก็ขันไม่ได้อยู่ดีอ่ะก็ต้องใช้ถอดอยู่ดี แต่ถอดเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนซีลโช้ค ใช่ไหมครับก็ต้องดูตามหน้างานยกตัวอย่างเช่นรถเขาเนี่ย มีปัญหาอะไรจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนแต่ถามว่าถ้ามาถึงช่างเราแล้วเรา ถึงมีโอกาสรื้อแล้วก็ควรจะเปลี่ยนซีลโช้คให้เขาเพราะราคาซีลโช้คจริงๆไม่กี่บาทครับ มันแพงที่ค่าแรงนะซีลโช้คอันนึงก็ประมาณ70 บาท นะของดีนะครับ มีคำถามต่อไหม ไม่มีนะครับไม่มีก็ จบการบรรยายเท่านี้แล้วก็หวังว่า เหมือนเดิมครับ งานช่าง ใครๆก็ทำได้นะครับถ้ารู้วิธี ที่สำคัญครับต้องฝึกฝน รู้วิธีอย่างเดียวไม่ได้โรงเรียนให้ได้แค่ความรู้ แต่สิ่งที่คุณจะทำได้ก็คือคุณต้องไปฝึกฝนต่อนะครับนี่คือวิธีคร่าวๆโอเคครับจบ